จ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แล้วเขาถูกภาคบังคับอยู่แล้วครับท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยพอเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับเป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทเลินเล่อนะครับก็ระวังไว้นิดนึงพรบปีหนึ่ง800ถึง 1,000 ต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสำหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะก็ต้องมีพรบนะ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆของดีๆมาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ สภาพภายนอกแบบนี้นะครับภายในแบบนี้นะครับยังไงก็เรียกว่าคุ้มครับ ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับแล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ รถมันรูปร่างดีจริงๆรูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นประเภทขับรถกลางคืนบ่อยๆขับรถตอนค่ำๆนี่ก็อย่าลืมดูไฟนะครับดูไฟรถไฟเลี้ยวไฟท้ายมันตรวจสอบหน่อยนะไฟหน้าเหลืองก็ขัดมันซะหน่อยนะครับถ้าเราเป็นคนขับรถช่วงค่ำๆบ่อยๆนะ วันธรรมดาก็ขับไปทำงานได้ติดต่อธุระได้นะวันหยุด เสาร์อาทิตย์วันว่างๆขับรถออกไปเที่ยวนอกเมืองนะครับแม่ก็เรียกว่าครบเครื่องแล้วสุขสบายมากแล้ว